ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ความสุขเกิดขึ้นง่ายๆ เพียงแค่เปิดใจและยอมรับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านไปฟังนิทานชาดก สุวรรณกักกตชาดก ชาดก ว่าด้วยปูทองผู้ฉลาด ครั้นเมื่อพระพุทธศาสนาได้แบ่งแยกออกเป็นสองสำนัก คือสำนักของพระเทวทัตและสำนักของพระพุทธเจ้า พระเทวทัตลุ่มหลงในกิเลส อยากเป็นหนึ่งเดียวแทนที่องค์พระศาสดา จึงได้คิดแผนการต่างๆ เพื่อลอบปลงพระชน ครั้งหนึ่ง พระเทวทัตได้วางอุบายจะปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมอมเหล้าช้างนาลาคิลิง ซึ่งกำลังตกมัน แล้วปล่อยออกไปในขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จออกบิณฑบาต และในครั้งนั้น พระอานนท์ได้แสดงความภักดีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอานนท์ได้ออกมาขวางทางของช้างนาลาคิลิง โดยไม่กลัวว่าช้างนาลาคิลิงจะทำร้ายตนจนถึงขั้นเสียชีวิต เหตุการณ์ครั้งนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงชื่นชม และได้เล่าแก่พระภิกษุสงฆ์ฟังว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในชาติก่อน พระอานนท์ก็สละชีวิตเพื่อเราเหมือนกัน ดังนี้แล้วพระองค์จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธก ดังต่อไปนี้ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านดำรงชีวิต ด้วยการทำไร่ทำสวน ทั้งคนและสัตว์ต่างพึ่งพาอาศัยกันและกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เฮ้ย ทำงานมาเหนื่อย ได้พักล้างหน้าด้วยน้ำเย็นๆ อย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อย เอ๊ะ นั่นปูนี่นา ตัวเล็กสีทองน่ารักจัง ไหน ขอดูใกล้ๆหน่อยสิ
พราหมณ์หนุ่มผู้มีอาชีพเกษตรกร เมื่อเห็นปูทองที่อยู่ในหนองน้ำก็เกิดความเอ็นดู จึงหยิบขึ้นมาไว้ที่อุ้งมือ
ตัวเล็กสีทองน่ารักจัง มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรกันนะ
ชาวนาแวะเยี่ยมปูทองอย่างสม่ำเสมอ จนปูน้อยโตขึ้นเรื่อยๆ ชายหนุ่มทักทายปูสักครู่ แล้วก็ปล่อยลงไปในหนองน้ำเหมือนเดิม
เฮ้อ ไปทำงานดีกว่า ไปนะเจ้าปู พรุ่งนี้เจอกันใหม่
วันต่อมา เมื่อพราหมณ์มาทำงาน เขาก็ได้ไปที่หนองน้ำอีก ได้จับตัวปูขึ้นมาเล่น แล้วก็กลับไปทำงานต่อ พราหมณ์ทำอย่างนี้อยู่หลายวัน จนเขากับปูทองรู้สึกคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี พราหมณ์เจ้าของนามีลักษณะแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือดวงตาของเขาจะมีลักษณะเป็นดวงกลมสามชั้น ใสแจ๋ว ทำให้มองเห็นอะไรได้ชัดเจน ที่ปลายนานั้น มีกาผัวเมียคู่หนึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นตาลใหญ่ นางกาเกิดแพ้ท้องอยากกินดวงตาของเจ้าของนา
พี่จ๊ะ น้องอยากกินตาคู่นั้นจัง พี่ดูสิ มันใสแจ๋วกลมโตอย่างนั้นน่ะ คงจะหวานดีนะจ๊ะพี่
จ้า เจ้านี่ก็แปลก อยากกินอะไรก็ไม่กิน อยากจะกินดวงตา เจ้ารู้ไหม ดวงตาคนนั่นนะเอามายากจะตาย ข้าจะไปเอามาให้เจ้ากินได้อย่างไร
ต้องได้สิจ๊ะพี่ ก็น้องอยากกิน พี่ก็ต้องเอามันมาให้ได้ เอ๊ะจะเอาตาเจ้าพรามนั้นมายังไงดีนะ แค่คิดก็น้ำลายหกแล้วอะ อยากกินจังเลย ทำยังไงดีอ๋อ อ๋อ นึกออกแล้ว พี่จ๋า น้องคิดแผนออกแล้วนะ
แผนอะไรอีกล่ะ แผนอะไรของเจ้า ไหนว่ามาสิ
ก็ใต้ต้นตาลนี้ มันมีงูเห่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ถ้าเราใช้งูเห่าตัวนี้ไปกัดให้เขาตาย พอตายแล้วพี่ค่อยควักดวงตาเขามาให้น้อง อย่างนี้มันน่าจะง่ายดีนะพี่
โอ้โห แผนเจ้านี่ช่างร้ายลึกซะจริงๆ แต่พี่จะไปใช้เจ้างูได้อย่างไรล่ะ
เรื่องนี้น้องจัดการเอง
เมื่อคิดแผนการได้ กาทั้งสองตัวก็เริ่มปรนนิบัติงูเห่าด้วยการนำอาหารมาให้เป็นประจำ
กินเยอะๆนะท่านนะ วันพรุ่งเราจะนำอาหารดีๆมาให้ท่านกิน
เออ ดีดีเราชอบกินไข่ เอาไข่ต้มมาอีกนะ เจ้าสองตัวเนี่ยใจดีจริงๆเลยนะ วันหลังมีอะไรจะให้ข้าช่วยก็บอกแล้วกันนะ
ท่านได้ช่วยเราแน่ๆ ท่านงูเห่า
พอข้าวในนาเริ่มออกรวง ปูทองก็โตตามไปด้วย ทุกวันพราหมณ์ก็จะแวะมาทักทายปูทองตัวนี้อยู่ทุกครั้ง
ว่าไงเจ้าปู เดี๋ยวนี้เรียกเจ้าปูน้อยไม่ได้แล้วสินะ ดูสิ เจ้าตัวโตขึ้นตั้งเยอะ
วันหนึ่ง เวลาเช้าตรู่ พราหมณ์ได้ออกมาดูนาตามปกติ เขาแวะไปที่หนองน้ำ จับปูขึ้นมาเล่นเหมือนเคย
กลับบ้านก่อนดีกว่า หิวแล้ว หิวจนท้องกิ่วแล้วเนี่ย แม่ทำกับข้าวอะไรไว้บ้างนะ โอ้ย หิวแล้ว หิวหิวหิว
และความโชคร้ายก็มาเยือนพราหมณ์หนุ่ม เมื่องูเห่าเลื้อยออกมาจากโพรงแล้วขึ้นมากัดที่น่องพ่นพิษใส่จนพราหมณ์หนุ่มทนความเจ็บปวดไม่ไหว ล้มลงนอนร้องครวญครางเหมือนคนจะขาดใจ
โอ้ย ปวด โอ้ย ใครก็ได้ช่วยที โอ้ย
งูเห่าที่กัดได้เลื้อยเข้าจอมปลวกไปแล้ว พราหมณ์หนุ่ม นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นเป็นไปตามแผนของกาทั้งสอง แต่ยังไม่ทันที่กาตัวผู้จะเข้ามาจิกดวงตาของพราหมณ์หนุ่ม ปูทองเมื่อได้ยินเสียงของพราหมณ์หนุ่มที่ร้องครวญครางก็รีบไต่ขึ้นมาจากหนองน้ำขึ้นมาอยู่บนร่างของพราหมณ์
ท่านท่าน ท่านต้องไม่เป็นอะไรนะ เราจะช่วยท่านเอง เราจะไม่ให้ท่านตายเด็ดขาด
กาตัวผู้เมื่อเห็นงูเห่ากัดพราหมณ์แล้ว ก็รีบโฉบลงมาเกาะที่ร่างของชายโชคร้ายนั้นหวังจิกเอาดวงตาไปให้เมียของมัน แต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำตามใจนึกปูทองก็ใช้ก้ามปูหนีบคอกาเอาไว้อย่างแน่น
โอ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บ มันหนีบเราไว้ทำไม ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
เจ้ากา เจ้ากาตัวร้าย เจ้าไปเรียกงูเห่ามาเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นเจ้าจะเดือดร้อน เราจะเอาเจ้าถึงตายแน่ๆ
โอ้ย ก็ได้ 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 งูเห่าเพื่อนรัก กลับมาก่อนเถิด กลับมาช่วยข้าหน่อย ข้าถูกปูหนีบคอไว้ ออกมาก่อนเถอะท่าน
งูเห่าพอได้ยินเสียงเรียกก็เลื้อยกลับมาแผ่พังพานพร้อมจะฉกปูแต่โดนปูใช้ก้ามอีกข้างหนึ่งหนีบคอไว้ งูดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุดสักที
เจ้าปูนาปล่อยพวกข้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้าหนีบคอพวกข้าทั้งสองไว้ทำไม ปล่อยนะ มันเจ็บรู้ไหม ปล่อยปล่อย
เจ้างูร้าย ชายคนนี้เป็นเพื่อนของข้า ถ้าเขาตายไป ข้าก็ตายด้วย เพราะไม่มีคนคุ้มครอง เจ้าทำให้เขาตาย พวกเจ้าต้องรับผิดชอบ เจ้าต้องช่วยให้เขาฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
งูเห่าและกาได้ฟังดังนั้น ก็คิดที่จะล่อลวงให้ปูตายใจแล้วหนีไป
ได้สิ ข้าจะช่วยดูดพิษออกจากตัวเขาให้ แต่เจ้าปล่อยพวกข้าก่อนสิ เร็วๆเข้า ก่อนที่พิษร้ายจะเข้าสู่ร่างกายมากกว่านี้ ไม่งั้นเราก็คงจะช่วยอะไรเจ้าไม่ได้นะ
ใช่แล้วเจ้าปู ได้ยินแล้วก็รีบปล่อยพวกเราสิ
สัญชาตญาณงูเห่าอย่างเจ้า ข้าไม่เชื่อหรอก ข้าจะปล่อยเจ้ากับกา ไปก็ต่อเมื่อชายคนนี้ฟื้นแล้วเท่านั้น เร็วเข้าสิ รีบดูดพิษออกจากร่างกายเพื่อนของข้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเราจะหนีบคอพวกเจ้าให้ขาดออกจากกันเลย
เจ้าปูทองคลายก้ามปูออกมาเล็กน้อยเพื่อให้งูเห่าเลื้อยไปดูดพิษคืนกลับมาจากร่างของพราหมณ์หนุ่ม ต่อมาพราหมณ์ได้ฟื้นขึ้นมา ฝ่ายปูคิดว่าถ้าปล่อยให้สัตว์ทั้งสองนี้รอดไปก็จะกลับมาทำร้ายพราหมณ์เจ้าของนาอีกได้
นั่นไง เราช่วยเพื่อนของเจ้าฟื้นแล้ว คราวนี้ก็ปล่อยพวกเราได้หรือยัง
นั่นสิ เจ็บจะตายอยู่แล้วนะ หนีบแรงชะมัดเลย
ปล่อยเจ้าไปก็โง่นะสิ สัตว์เดรัจฉานอย่างพวกเจ้าน่ะ อย่าอย่ามีชีวิตอยู่อีกเลยนะ นี่แน่ นี่แน่
ปูทองใช้ก้ามปูหนีบคอสัตว์ทั้งสองจนเสียชีวิตทันที ฝ่ายนางกาที่เกาะอยู่บนต้นตาลเห็นเหตุการณ์กลับตาลปัตรเช่นนั้นก็รีบบินหนีไปอยู่ที่อื่น
กา กา อยู่ไม่ไหวแล้วหนีดีกว่า กา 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 อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้ว ไปดีกว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้พราหมณ์เจ้าของนาและปูทองในหนองน้ำสนิทกันยิ่งขึ้น ทั้งปูทองและพราหมณ์ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนถึงสิ้นชีวิต พระเทวทัตในครั้งนั้นได้กำเนิดเป็นกา ส่วนช้างกำเนิดเป็นงูเห่า พระอานนท์กำเนิดเป็นปู พราหมณ์หนุ่มเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ฟังนิทานชาดกเรื่องนี้จนจบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทุกอย่างอยู่ที่ใจ ไว้เจอกันกับนิทานชาดกสนุกๆอีกในเรื่องหน้า ขอบคุณครับ